ธรรมทั้งหมด มีอยู่ในร่างกาย มนุษย์สัตว์สิ่งของ ธรรมทั้งหมดเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุธรรมทั้งหมดดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ เกิดมีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรม แต่ละธรรม ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่มนุษย์สัตว์สิ่งของดำเนิน ไปตาม การดึงดูดบ่อเกิด ของธรรมแต่ละธรรม ที่มีเป้าหมาย เพื่อรวบรวมรักษาธรรมแต่ละธรรม รวบรวมรักษาธาตุ ให้อยู่ในอำนาจ ของธรรมแต่ละธรรม เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม ของธรรมแต่ละธรรม ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูด บ่อเกิดให้ ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน ประกอบรวมกันขึ้น ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อยู่ประจำพื้นที่ในทุกจักรวาล ให้เป็นพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สร้างเลี้ยงรักษาให้ธาตุ ดำรงอยู่ อย่างมั่นคงยั่งยืน ไม่เสื่อมสลาย ให้อยู่ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา กำกับบังคับควบคุมหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกปรับปรุงพัฒนา ให้ มี ความสุข สงบร่มเย็น ด้วยความรักบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ทำให้มนุษย์สัตว์สิ่งของ เกิดเป็นชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นร่างกายของ ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้างเลี้ยงรักษา ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของ ธรรมทุกธรรมศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามเครื่องจักร ละเอียดพลังงานละเอียด ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นเครื่องจักรหยาบเป็นพลังงานหยาบ เป็นร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ ร่างกายของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ดำรง อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน ใน นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาปรับปรุง พัฒนา ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ให้ มนุษย์ สัตว์สิ่งของ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นร่างกาย ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เป็นพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่อย่างมั่นคง ยั่งยืน มีงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่มั่นคงยั่งยืน จากการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ จากทุกนิพพาน ที่เกิดขึ้น ในร่างกาย มนุษย์สัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้างเลี้ยงรักษา ให้เกิด เป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหาร เป็นพืช ไม่นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สร้างโครงสร้างก ท ม ข อ กิเลสทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ มีความรัก ของธรรมกิเลส มีความรักเพื่อรวบรวม รักษาธรรมกิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ธรรมกิเลสบังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เสื่อมสลาย แตกแยกภายในตัวเองแตกแยกซึ่งกันและกัน ไม่เป็นพี่ไม่เป็นน้องเป็นศัตรู ภายในตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน หลับไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็น แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด กิเลสบังคับหลอกลวงให้อยู่ในแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส กทมขอ กิเลสบังคับควบคุมให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่ตายจากธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส เกิดภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยพิบัติ เกิดสงคราม ขาดแคลน อาหารที่เป็นพืชที่กิเลส ทำให้ขาดแคลนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายของพืช มีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลดลง มีกิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกายของพืช ทำให้ร่างกายของพืช เสื่อมคุณภาพ จากการเป็นอาหารทำกิเลส ทำให้พืช มีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้พืช เป็นอันตราย ต่อ มนุษย์สัตว์สิ่งของทำให้พืชไม่เหมาะสมเป็นอาหาร ไม่เหมาะสมเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ จากการบังคับหลอกลวงของกิเลส ทำให้พืชด้อยค่า ด้อยราคา ทำให้ขาดแคลนอาหาร จากพืช ขาดแคลนพืชพืช ที่มีค่ามีราคาที่มีคุณภาพ ที่เหมาะสมเพื่อเป็นอาหาร กิเลสบังคับหลอกลวง ให้แก้วิกฤตอุปสรรคปัญหาการขาดแคลน อาหารจากพืช ให้นำซาก มนุษย์ สัตว์สิ่งของ มาทดแทน อาหารจากพืช ที่มี คุณประโยชน์ลดลง ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีกิเลสอยู่หนาแน่น ในร่างกายซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีธาตุ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุมได้มากอยู่มาก ในร่างกายซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อแก้ วิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่เกิดจากการขาดแคลนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงให้มนุษย์สัตว์สิ่งของหลับไหล ให้ยอม พ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมรวบรวมรักษากิเลส ไว้ในร่างกาย รวบรวมรักษาธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุมไว้ในร่างกาย เพื่อให้แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ มีมาก ยิ่งขึ้น ทำให้ชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นเส้นทางให้กับธรรมกิเลส สร้างโครงสร้างกทมขอ ให้มีความรักของธรรมกิเลสมอบให้ กับตัวเองมอบให้ซึ่งกันและกัน เป็นความรักเพื่อรวบรวมทำกิเลสเพื่อรวบรวมธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของกิเลส ทำให้เกิดเป็น แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเกิดเป็นภัยจากธรรมกิเลสในทุกรายละเอียด ทำให้เกิดการรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เป็นบูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ เป็นอาชีพค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษ กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า ชีวิตเป็นยังอยู่ที่ไม่ได้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ได้ ศรัทธาเลื่อมใสไม่ได้พึ่งพาอาศัยไม่ได้เคารพบูชา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ เพื่อ ให้เกิดการสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ปรับปรุงพัฒนาเรียนรู้จากธรรมทุกธรรม ประชุมรวมดึงดูดบอกเกิดทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน เพื่อดึงดูดบ่อเกิดแยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวบรวมรักษาธาตุทั้งหมด เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกาย ของเราของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน ดึงดูดบ่อเกิดแยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้ สร้างชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างชุมชนสังคมยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างอาหาร เป็นพืช เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบที่มีคุณภาพ ไม่นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ อยู่ใน บูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของไม่ประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ไม่อยู่ในมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างพร้อมเพรียง